โอเคท่านผู้ชมครับผมอยู่ผมศูนย์สองอยู่กันกับ Hexxit นะครับผมเมื่อกี้อัดต่อกัน part ที่แล้วเลยนะฮะเมื่อกี้ creeper ระเบิดนะครับผม โอ้โห ไม่น่าไม่น่าปิดปิดคลิปนาน ไม่ได้ไม่ได้อุดก่อนอุดก่อน เดี๋ยวเจ้าของเขาด่าผมเขาจ่ายเขาจ่ายทุย อันนี้ผมอาจจะออกจาก part แรกเลยนะครับผมดูคอมเมนต์ก็คอมเมนต์จากตอนที่หก Hexxit ตอนที่หกนะฮะ โอ้โหน้ำ น้ำเอ้ยน้ำ สอง สาม อุ้ยอุ้ยอือหือ ปั๊บ อู้ เฮ้ยไฟไหม้ ไหม้ไหม้ไหม้แน่นอน โอเคครับเราขึ้นมาครับผมโอ้โหอันนี้เป็นเส้นๆแดงๆนี่คือผมอัดไว้มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ขออภัยด้วยมันปิดมันต้องกด กด เอฟ เก้า อีกทีแล้วซึ่งผมอัดอยู่นะฮะ อัดอยู่ใช่ผมอัดอยู่ <laughs> โอเค เออเนี่ยมันเส้นอะไรก็ไม่รู้นะฮะตอนที่เวลาผมกด เอฟ เก้า เนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาทีละเส้นทีละเส้นนะฮะไม่เป็นไรถือว่าไม่ขัดหูขัดตากันเนาะ แต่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  แต่ผมรู้สึกกลัวขึ้นมาทันทีเลยเมื่อผมอยู่บนชั้นนี้ เรามีเป็นเกมเรามีเกมบัฟโปรเทคชั่นโอ้โหตั้งหนาเรามีแน่นอยู่แล้วเราแน่นชุด ไอ้นี่กูไม่แน่นแน่นอน ยิงเลยเฮ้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 ย จะเช้าแล้วนะจะเช้าแล้วนะ อือหืออือหือ ไหนบอกไม่ใช้ธนูตอน part ที่เจ็ดอือหือต้องใช้แล้วผมไม่อยากสู้ระยะประชิด ดำหัว creeper อะ เฮ้ย เฮ้ยแต่กูเอาอือ ว่าไงพวก เฮ้ยมึน จบอ่ะแลกหมัดแลกหมัดโอ้โหโดนด้วยโดนด้วยไม่ได้แลกหมัดเดี๋ยวเขาแลกแลกธนู ไม่ปัง ทำไมมึงไม่ระเบิด โอ้โหนั่น สายสาย sniper ก็มา สวัสดีครับเพ คอมโบเดียวจอดรู้จักเปล่ายังยังยังรู้จักเป้ง ตึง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 แป๊บนึงขอจัดของก่อน อันนี้เดี๋ยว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  อันนี้ไม่เอาพี่แอกนี้ก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา อัน ยกกระเคนนี้ทิ้งไปผมร้องไห้นะ เก็บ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 อะไรเก็บได้เก็บเก็บเก็บ หมดแล้วเหรอ เอออันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอาหัว creeper ไว้ตกแต่งบ้าน อันนี้ไม่อันนี้ยังไม่เอา อันนี้เก็บไว้เรือเรือนี่ไม่เอาครับอันนี้ก็ไม่เอาครับ sugar cane นี่เก็บแน่นอนครับทองเก็บแน่นอนครับโอเคครับอาหารนี่เหลือเฟือครับผม แม่ อ่ามอนก็หายไปแล้วนะฮะ แต่มอนด้านในไม่ ก็เสียงมึงไง ก็เสียงมึงอะไร เราอยู่ใน บ้านของงกุลแล้วนะ อุ้ย อุ้ย โอ้โหนกแม่งอยู่นี่เลย โอ้โห ฟับฟับโอ้โหอาหารเฮ้ยแผ่นเสียงแอปเปิลทองโอ้โหแก๊ปโอ้โหไฟ โอ้โหอะไรอามาหมดเลยโอ้โหสุดยอดอย่าเพิ่ง ผมยังไม่เอาของดิบอย่าเอาของที่มันอุ้ยอื้อหือ เกิดอะไรขึ้นด้านใน มีอะไรอ่ะเปล่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้นี่นะฮะ ฮาบิเกอร์นะฮะที่มันจะไม่ตายใช่ป่ะที่เหมือนผมจำมันได้กูจำมึงได้ กูจำมึงได้กูจำมึงได้กูเคยเจอมึงอยู่นั่นไง ไม่จะบอก เนี่ยเวลาไปมันจะทิ้งอย่างนี้เอ้ยทำไมว่าความทรงจำมันขึ้นมาในหัวเลยวะ มันอาจจะเป็นเดจาวู เฮ้ย โอ้โหเฮกซิคอล เฮกซิคอลเฮกซินโอ้โห โอ้โห โอ้โหเกาะโอ้โหหมวกหมวกหมวกไม่ไม่ไม่ สลิง ดาบ iron shield อันเนี้ย stone shield โอ้โหมึงเอา stone เก็บไปเลย แม่โอเคครับผมตอนนี้ก็ขอจบภาพนี้ทุย ยังยัง มันมีฝั่งหนึ่งนะฮะนี่ฝั่งนี้เลย อือหือดาบ diamond sharpness รองเท้าอุ้ยอุ้ยธนูนี้มันดี นี่มันดีกว่าครับโอเคเก็บไว้ดาบผมว่าเก็บไว้ดีกว่านี่ทิ้ง เก็บเก็บ เฮ้ย เดี๋ยว เรือ กูทิ้งเรือไปแล้วแล้วกูจะกลับบ้านยังไง วิธีกลับบ้านที่เร็วสุด หายไปแล้ว เออเออเออ ทิ้งอะไรดีทิ้งตัวลงกูเก่า เธออย่าไปแต่คงไม่มีประโยชน์ถ้าโดนเธอเตะใคร ตึ๊กตึ๊ก ฟินฟินนี่เก็บมันสักนิดเล็กยังดี ไม่เป็นไรครับผมข้างบนของที่นี่เขามี เออสิ่งเล็กที่เรียกว่าต้นไม้ ขอปักทอดสักนิดนึงนะฮะ กลัวมอนเกิด อ่า แล้วก็ต้องทำสัญลักษณ์ตัดตัดเตือนใจนะฮะ อย่าเรียงต้นไม้ให้มันดูดีครับ ไม่งั้นจะเราจะจำไม่ได้ว่าเราเคยมาที่นี่แล้ว เกี่ยวไหมเนี่ย อ่ะโยนนี่พวกนี้ไปก่อน แล้วก็นี่มานี่ แล้วก็นี่ใส่นี่ แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ ทำเรือไว้ ปึ๊บ โอเค ทิ้งของไว้เท่านี้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวปิดด้านปิดด้าน ไปสำรวจเรือต่อ อืม เฮ้ย จะถ่ายไว้ก็ไม่ได้ เพราะผมต้องเอาคลิป เอาพวกนี้ไปทำหน้าปกนะ เดี๋ยวขอคัดสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเค ผมรำคาญไอ้สีแดงนะ ผมเลยกดอัดใหม่นะฮะ เอฟ เก้า ใหม่ ฟู ดึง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  ดึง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  ถ้าเกิดข้างล่างมันเปลี่ยนจากน้ำกลายเป็นลาพิษบล็อกนะ ผมจะกระทืบคนที่สร้างเกมไปครับ โอ้โห ฟับ มาแล้ว เรือขึ้นไปเลย เออ สวัสดีจอน สวัสดีพวก โอ้โห จะขึ้นยังไงดี บล็อก บล็อกไม้นี่ก็เพิ่งทิ้งไป เฮ้ย ยังมีอยู่ แล้วทำไมเราไม่ใส่ในนี้วะเนี่ย โอ้ เขาต้องเป็นโจรสลัดแน่ๆเลย เจรู้คือมอด มอดผมแหลก สวัสดีปะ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 ตาย ไปละ กูไปละ เดี๋ยวกูตาย กดทีดิเฮ้ย เฮ้ย ก็ติดด้วยว่ะ นะ ผม ผมกำลังสังสังหรณ์ใจไม่ดี โอ้โห โอ้โห ข้างในนี่ เสียงนี่มาก่อนเลย อุ๊ย มันมีปืน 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 อะไร ลงน้ำไปมึงอะ หวัดดี มอนสเตอร์ อันนี้ อันนี้ขัง ขังใครไว้ครับ โอ้โห อาหาร ขอทีนทีหน่อยได้ไหม เฮ้ย มันมีปืน เขาเป็นอะไรครับ เขาเป็น pirate ป่ะฮะ pirate gunner เออ ให้มันรู้ซะบ้างใครใหญ่ ไหนไหนๆมันก็มีเรือโจรสลัดแล้ว ผมจะเป็น เอ่อ เจ้าของที่นี่นะครับ โดยการไประเบิดเรือต่างๆนะ แต่ก่อนอื่นเลย ทำไมเราไม่เอาระเบิดจากเรือใหญ่มาใส่ เออ ใช่ เรา แล้วถ้าผมทำลายเรือลำใหญ่ได้แล้ว ผมจะทำอะไร ทำลายเรือลำเล็ก เรือลำไหนก็ได้ เฮ้ย เบรก เบรก นั่นไง กูพังเรืออีกลำแล้ว เฟฟ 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 เอ้า เฮ้ย สวัสดีครับ กัปตันเรือไม่มาเหรอครับ แม่ น่าเสียดาย ผมขอปล้นนะครับ เออ ไอ้เจ้า อันนี้ค่อยเก็บแล้วกัน โอ้โห โลก โลกหูโลกตาหลายหลาย part อะ โอ้โห คิดหนัก เออ เราควรจะทิ้งสิ่งที่เรียกว่า เราไม่เอาเอาไว้ปลูก มันง่ายกว่าไหม ถ้าเกิดเราจะเปิดกล่องมาแล้วเราก็แยกใส่ เออ ใช่ อ่า โอเค และเราก็ต้องทำเรือใหม่ จึ๊บจึ๊บ ฟ้าบ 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 โอเคครับ เราก็สำรวจ อันนี้สำรวจไปแล้ว ต่อไปก็คือ ต่อไปที่เราจะไป หมู่บ้านวิลเลจ แล้วก็ Battle Tower Golem Battle Tower ไม่ได้กด ไม่ ไม่ เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้น่าสนใจนะฮะ น่าไปอยู่ แต่แต่ Hexical ตรงนี้ก็มีอยู่ เฮ้ย แต่ผมชอบนะตรงเนี้ย เราหาเจอปุ๊บ ขึ้นไปชั้นบนเนี่ย เจอ Hex Hexit Hexical Hexen ได้เลย โอ้โห สุดยอด เรือลำหน้านี่มัน อยู่ไกลปะ ไม่ไกลดิ บ้านเราเลยแหละ เนี่ย โอ้โห ชัดเจน นะครับ เรากำลังนั่งเรือไปนะฮะ ตืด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 อ้าว ผมฆ่าโจรสลัดได้ ผมไม่มีค่าหัวเลยเหรอ โอ้ เบรก เบรกไม่ทัน ฟับฟับ ครับ เรากลับบ้านมาพร้อมกับของฝากนะฮะ แล้วก็ part นี้เราจะไปตะลุยอย่างเดียวนะฮะ เราจะไม่หาของนะฮะ หาของทำไมตะลุยก็หาของไว้ในตัว ไม้เก็บเก็บ ฟับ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 เฮ้ย เฮกซิเข้าอันนี้ เอ้ย ไม่ ไม่คิดจะเรียงของหน่อยเหรอ ไม่คิดจะเรียง เอ้ย เราทำอีกชุดได้แล้วครับผม แต่ แต่ผมว่าหาทีเดียวแล้วค่อยทำทีเดียวดีกว่าเนาะ ออฟซิเดียว เออใช่ มีคนนึงเขาบอกว่าเจ้า ออฟซิเดียนเนี่ยสามารถเอามาทำชุดได้ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมเอาไปทำชุดแล้วกัน อันนี้แต่ว่าดู part ดูจากเซิร์ชแล้ว part นี้น่าจบไวหน่อยนะฮะ เออ อืม จะเพิ่งเรียนแล้วกัน เหนื่อย ไปตะลุยคือต่อ อันนี้ ฟฟฟฟฟฟฟเอ้ย เดี๋ยวป้ายชื่อกระเป๋ามันเขียนว่าบล็อก แล้วผมใส่อะไรบ้างวะเนี่ย เฮ้ย เก็บทั้งหมดไป เอ็มมาเล่าไว้ อืม เจ้า obsidian ไว้ทำตัว enchant โอ้สิบสอง time ทักมาหนึ่งครับ ครับ อุ๊บ อืม เอาธนูไปไหม เดี๋ยวค่อยเอาไปแล้วกัน หัวซอมบี้เก็บไว้กล่องบน หัว creeper เก็บไว้กล่องบน เฮ้ย โอ้โห Ender Dragon เป็น เออ ใช่ Hexxit ผมยังไม่เคยไปหา Ender Dragon เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปบ้าน เอ้ย ทำได้แล้วนะ เดี๋ยวผมว่าผม ผมเคยพกหนังวัวไปอยู่นะอันหนึ่ง แล้วก็ diamond อีกสองอัน แล้วก็จะได้ตัว enchant แล้วคุณต้องหยิบมาสี่อันเลยวะเนี่ย จุ๊บ ชับ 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 จุ๊บ จุ๊บ แล้วก็ เดี๋ยว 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 เออ หนังสือหนังสือ ฟ้าบ ฟึบ ฟึบ ฟับ ปิ้ง โอ้โห ได้แล้วผม enchant ตั้งไว้ตรงนี้เลย แล้วก็ enchant ครับผม ผมเอา sharpness ห้า เออ not enough bookcase request เออ เออ ครับครับครับ เออ แล้วก็เอาสิ่งที่เรียกว่า unbreaking ครับผม อ้าว ไม่ได้อีก อ๋อ อ๋อ อันนี้คือเราต้องเอาหนังสือมาล้อมรอบอีกทีใช่ไหม อ่ะ ได้ได้ได้ เดี๋ยวเราจัดให้เลยนาย enchant แล้วมัน enchant อีกไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ผมเอา efficiency สอง unbreaking ได้ครับได้ เออ ใช่ ยังไม่ enchant ก็ได้ ดูไม่ง้อ ต้องมีชั้นหนังสือก่อน เออ เจอ นอนดิครับ รออะไร แฟบ ผมโคตรเกลียดตอนฝนตกเลยครับ มันเป็นอะไรที่โคตรจะโหนวกหู เออ เอาหายแล้ว โอ้โห นี่ นี่ นี่ด่าทีหายเลยเหรอ นี่ด่าทีไหลเลยเหรอ อ่ะ เออ ซิลท็อต ซิลท็อต ซิล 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 ซิลท็อต เอาซิลท็อต เออ อืม มันก็มีแค่ซิลท็อตอะไรไม่ใช่ไง เออ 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 อืม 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 ทำอะไรต่อดี Battle Tower เออ ใช่ เราต้องไป Battle Tower นะฮะ แต่ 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 แต่เอา เอาชุดมา enchant ก่อน ผมกลัวผมไม่หนาพอ งอ ฟ้าบ โอ้ position ไม่หนาพอละ ดาบ diamond นี้กับ diamond ไซแอนไหน Band of นี่ไว้ตีเจ้า spider นะฮะ เออ ไปไป Battle Tower กัน กัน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  เพราะเราจะได้ไปหา Magic Essence ด้วยนะฮะ อาหารล่ะ อาหารหนูล่ะ อาหารคน ไม่ใช่อาหารหนู นี่เดี๋ยวผมไปวาง ไปปลูก sugar cane แถวนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บเก็บ ชืบ ต้นกว่าจะโต แล้วก็ปลูกในน้ำได้ไหมเออไม่ได้ ฟับ โอเค Battle Tower ที่อยู่ใกล้ที่สุดนะฮะ กด M ดูครับผม ที่อยู่ใกล้ที่สุดตอนนี้เราอยู่ที่ตรงนี้นะฮะ อยู่ตรงนี้ เราสามารถไปตรงนี้ได้ มีสองอันเลย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะ ถ้าเกิดเราเดินไปเราก็จะเจอตรงนู้นนะ ซึ่งมันไกลกว่า ซึ่งผมไปอันที่ใกล้นะฮะ แล้วเราจะได้ไปหา เราจะได้เดินแถว เออ ผมไม่รู้จะเรียกไอ้ตรงนี้ว่าอะไร มัน มันเรียกว่าแหล่ง แหล่งมั่วสุมดีไหมฮะ แหล่งมั่วสุมของ สิ่งที่อยู่ไม่เป็นที่เป็นทาง เออ เรียกอย่างนี้ก็ได้ ไม่ เอ๊ะ อ๋อ อยู่นี่ ไม่ไปเว้ย แค่มาเดินดู แม่ ไปก็บ้าแล้ว ตื้อปุ๊บ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย อันนั้นอะไร เดี๋ยวอย่าบอกนะ มันไม่ใช่ Battle Tower ไม่ใช่แล้ว ไม่น่าจะใช่เนี่ย ที่เราไปตอนนี้ก็ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ Battle ไม่ใช่ ชึบ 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 Battle Tower นี่มันเหมือนกับ ไอ้เจ้า เป็นหอคอยแห่งการต่อสู้นะ ชื่อ ชื่อมันเป็นหอคอยแห่งการต่อสู้ จึ๊บ ปั๊บ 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 ชึบ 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 เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ อันนี้เป็นหน้าคนนะฮะ มันไม่ใช่หน้าคนนี่ หน้าวิลเลจเจอร์ปะ เออ หน้าวิลเลจเจอร์ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว อย่าบอกนะ เป็นชั้นใต้ดินหมดเลย เวรกรรม ตายแล้วกู ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โห ใต้ดินนี่เต็มไปด้วยอรรถรส พร้อมจะให้เราลิ้มรส ลิ้มลอง เพราะแต่เหลือท็อตเท่านี้ ขุดไปบล็อกแรกปั๊บ ปั๊บ เฮ้ย เฮ้ย แปลกๆ ไม่ใช่ Battle Tower นะฮะเนี่ย แน่นอน โอ้ ไอพิษแรง ไอพิษแรง กูจะไม่ยุ่งกับมึง ไปเลย เอาไปเลย ผมกำลังตามหา Battle Tower ไม่ใช่ Underground Tower เอ้ย Underground Battle โอ้โห น้ำแม่งก็ไหลอีกเนาะ ให้ดูเดินสะดวก ให้กูเดินสะดวกเสไอ้สอง โอเคครับ เรามาเดินดู Villager ที่ที่ก่อนนะ มาเยี่ยมชม บรรยากาศ ของ Villager โอ้โห สงบจริงจัง เอ้ย สงบ เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้แล้ว โอ้โห เราลืมไปได้อย่างไร เฮ้ย เจอทางเข้าบ้าน โอ้โห แม่งโคตร create เลย โอ้โห มีนี่ขึ้นด้วย โอ้โห เก่ามากเลยเนี่ย ดูเชิง เชิงนะ ดูเชิง ไม่ได้วัดอายุ แปะ ไอรอนที่ขุดเหล็ก โอ้ ไม่ต้องอะ เอาแค่นี้ก็พอ อุ้ย นั่นใช่ Battle Tower หรือไม่ ไม่ เฮ้ย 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 โอ้โห บ้านเขา create มากครับผม โอ้โห บ้านเขาโคตร create นับถือ นับถือจริงๆ เอ้ย ตรงนี้เหมือนผมเคยบอกว่าผมมาสนใจแล้วไอ้อีอีลอยอยู่นี่มันคืออะไร แน่นอนว่าด้านบนต้องมีคน โอ้โห ไม่ต้องด้านบนแล้วแหละ ตรงนี้เลยเนี่ย ไป เฮ้ย บอกแล้วว่า อุ๊ย โอ้โห โอ้โห ระยะใกล้ๆแหละ ชอบ อุ๊ย โอ้โห แมงมุมมีพิษ เจอแน่เลยกู เจอแน่นอน เจอแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ อุ๊ย เฮ้ย ไม่มีพิษ ไม่มีพิษ เคลียร์ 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 ตอนนี้เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์แน่ๆ กูโดนเคลียร์แน่ๆ กูได้ยินเสียงมึง อุ๊ย โอ้โห cave spider อือหือ แม่แมงมุม มีทั้งแม่ มีทั้งลูก อุ๊ย โอ้โห ชั้นล่างนี่ลูก ชั้นบนนี่แม่ ฟ้าบ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่เรียก battle ดิ เฮ้ย อย่าบอกนะมีแค่เนี้ย โอ้กระจอก ถ้าเกิดมาตอนมืดนี่โคตร โคตรจะ โคตรจะไม่บอกกระจอกเลยนะ โอเค เดี๋ยวแค่นี้แหละ เออฮะ เนี่ยผมกำลังตามหา Hexical ไม่รู้ว่าเดินเลยมาเยอะยัง แต่ดูเชิงแล้วน่าจะหลายอันอยู่ ถ้าเกิด ถ้าเกิดท่านผู้ชมหาได้ก็ช่วยๆกันหาหน่อยนะฮะ โอ้ย เฮ้ยใส่หูฟัง จึ๊บ ฮึบ เฮ้ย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 ดูนู่นนู่นตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ลงครับลงไปแล้วอุ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยเฮ้ย อุ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย ไม่พอใจอะไรบอกได้ครับ อยากให้ลง Hexxit เหรอไม่ไม่อย่าเพิ่งลงอันนี้เป็นอันนี้อัดอัดซ้อน ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ตัน อุ้ยสวัสดีครับอือหืออุ้ยหนังสือตีมันจะแรงไหมนะเฮ้ย โอ้อันนี้ทีละตีทีละเก้าเลยนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทางพี่ทาง มีทีนี้ ผมนี่เราเจอแล้วครับผม ชิเวฟว่าไง กด M ดูแมปต่อ อันนี้เป็นบ้านใครครับ บ้านใครครับผม เดินไปดูนะฮะ ชึบ ชวบ โอ้โหช็อกโก้ บ้าน เอ็น พี ซี นะฮะ บ้านล้างสะดุ ผมนึกว่าเฮซิคอลตรงนู้นมันน้ำเงินน้ำเงิน โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว part นี้ผมขอพักไว้เท่านี้ก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวค่อยมาหา Battle Tower ต่อนะฮะอันนี้บอกว่าไม่ใช่ Battle Tower แหละ เนาะก็นะครับก็มีอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมถ้ามีข้อสงสงสัยอะไรก็ลองถามมาจะดูทุกเม้นต์ในคลิป Hexxit นะฮะแล้วก็ใครที่มีเอ่อแนวความคิดอะไรเกี่ยว Create อะไรก็ลองเสนอมาได้ใน ลองคอมเมนต์มาดูนะครับผมรับฟังหมดนะครับผมก็ขอจบ part นี้เพียงเท่านี้นะผมอย่าลืมเป็นเบาหวานกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับโย